ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບອ້າຍກາສາລອງ ລອງແນະນຳໂຕເປັນພາສາໄທມາກ່ອນ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ไอ้กระสลองได้มาเจอกับไตบ้านนะครับ TaibanProduction
ว้าวอะไรเอ๊ะอันเมื่อกี้ภาษาไทยหรือภาษาลาว
เออไม่รู้
ไม่รู้ โอเค มื้อนี้เราได้มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์มาลมกับอ่าอ้ายกาสะลองเนาะ อายุจักปีละ
<laughs> อายุสองปี
สิบปีเป็นน้องเนาะ แต่ว่าในฉายาเพิ่นว่าเอิ้นอ้ายกาสะลองก็เลยว่าต้องเอิ้นอ้ายกาสะลอง หลายคนรู้จักในนามว่าอ้ายกาสะลองเราก็เอิ้นตามนั้นแหละเนาะ ก็รู้จักน้องเพิ่นอยู่ ซึ่งหลายคนก็จะเห็นอยู่ในคลิป TikTok เนาะ
แมน
TikTok แล้วก็ตอนนี้มี YouTube
มี YouTube
เพจนำเนาะ เฟซเพจ แล้วก็มานครหลวงเวียงจันทน์นี่มาได้สามมื้อ
แมน
ต้องถามก่อนว่าได้มาเวียงจันทน์จักเทื่อแล้ว
ได้มาเป็นจำเชื่อเรื่องนี้
เทื่อหนึ่งเทื่อเทื่อแรกครั้งแรก
เจอ เออครั้งแรกในชีวิต
อ๋อคือเขาเอิ้นเทื่อทำอิฐเทื่อแรกในชีวิต ได้ไปดินไสแหน่
ได้ไปเรียนบนท่าหลอนและก็ไอเต็ด
ธาตุหลวงไอเต็กอ่า
อืม
ยังอยากไปไสแหน่ยังบ่ได้ไป
อยากไปอนุสาวรีย์และเคียงคง
อนุสาวรีย์ประตูชัยหั้นแหละเนาะอ่าประตูชัยแล้วก็แคมของอยากไปเนาะ
ประตูไซ <laughs> แมน
โอเค อาหารที่ว่าอยากกินอยากลองชิมมานครหลวงอ่ะอยากกินเลยของเมื่อกี้ที่เว้าไป
อยากกินปลาหมื่น
เอาละปลาหมึกปลาหมึก
ปลาเมิด
อ๋ออยากกินปลาหมึก
อ๋ออยากกินปลาเมิดนะครับทุกคน
โอเคมื้อนี้เราจะพาไปไปลิ้นแล้วก็ไปสอบเบิ่งปลาหมึกเนาะคันมีก็จะได้กินคันบ่มีเงินเราก็ล้างถ้วยเขาเนาะ
<laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวจะได้ล้ำถ้วยด้วยทุกคน
<laughs> ตอนนี้แม่นอายุยี่สิบปีแล้วเนาะ
แมน
น้องตอนนี้อั่นน้องยังเรียนอยู่บ่
บ่เห็นแล้วโอ้เห็นแล้ว
อ๋อเรียนออกปีใด
โอ้ปีปีสองพันสิบเก้า
สองพันออกปีปีกลายปีก่อนนี้
ปีไก่นี่อืม
อ๋อออกเรียนจบมใด
มหกภาคที่หนึ่ง
มหกเกือบมเจ็ดเนาะมหก
แมน
เป็นหยังยังบ่เรียนต่อ
เออเพราะว่าครอบครัวยุ่งยาก
อ๋อมีความยุ่งยากในครอบครัว
แมน
อาจจะบ่สามารถส่งเสียเราได้ต่อหรือว่ามีความยุ่งยากว่าซั่นซะ
มีอืม
อืมในครอบครัวมีจักคน
มีมีเก้าคนทั้งหมดเลย
โอ้เก้าคน
เออเก้าคนแต่ว่า
อ้ายเอื้อยน้องจักคน
อ๋อไอสามไอสองคนเลยน้องก็สี่คนสำหรับผู้หญิงนะ
อ๋อ มีมีอ้ายสามคน
ส่ง
สอง
ส่งได้ไอ้ก็บัวไอ้กับสารสัน
อ๋อเป็นผู้ที่สามโอเคแล้วมีน้องอีก
อืม แมน
อ๋อ
สี่คน
สี่คนสี่เป็นเจ็ด
แมน
เจ็ดใช่พ่อแม่เป็นเก้าโอเค
เก้า แมน
โอ้
<laughs> แต่ว่าเขาก็เอาเอาผมมาแล้ว
อ๋อเอาผัวหมดแล้ว
เอาผมมาแล้วแล้วก็ไอ้ไอ้คนที่ว่าเอออยู่ต่อไอ้กระสลงเนาะเออก็
ไอ้ไอ้ไอ้ทัด
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายปีที่ไอ้กระสลงโอ้เห็นนั่นแหละ
โอ้ฆ่าตัวตายเทื่อยังมีตอนนี้ยังมีอ้ายผู้เดียว
แมน
ที่อ้ายทัดหลังจากนั้นก็เป็นน้องหมดเลย
อืม
อ๋อน้องก็เอาผัวหมดแล้ว
เอาผมมาแล้ว
อืมอ้ายเด้เอาเอาเมียแล้วบ่
เออเอาเมียแล้ว
เหลือผู้เดียวที่ยังบ่เอา
แมน แมน เหลือแต่ผู้เดียว
ຖ້າເອົາ ນີ້ເຮົາຈະເອົາຜູ້ຍິງຫຼືເອົາຜູ້ຊາຍ
เอาผู้หญิงเนาะ
ເອົາຜູ້ຍິງ
แม่น
ອໍ ມັກຜູ້ຍິງ ເພາະວ່າ ເຮົາເປັນຜູ້ຊາຍແທ້ໆແມ່ນບໍ່
แม่น แม่น
<laughs> ໂອເຄ ບ້ານເກີດເມືອງນອນຢູ່ໃສ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่เมืองหนองแฮดบ้านเกียวบน
ເມືອງໜອງແຮດ
แม่น
ແຂວງຊຽງຂວາງແມ່ນບໍ່
แม่น
ອໍ ຢູ່ແຂວງຊຽງຂວາງ ເປັນຄົນຊຽງຂວາງເນາະ
แม่น
ແລ້ວທີ່ໄປທີ່ມາເປັນຫຍັງຄືວ່າມີຄົນຮູ້ຈັກເຮົາຫຼາຍ ຍ້ອນເຮັດຫຍັງຄິດວ່າ
อ๋อ ຍ້ອນเฮาเล่น TikTok
TikTok
แม่น
ທຳອິດແມ່ນຫຼິ້ນເລີ່ມຈາກ TikTok ເລີຍ
แม่น
ອໍ ຫຼາຍຄົນທີ່ແບບມີຄົນຮູ້ຈັກທາງ TikTok ຄືກັບອ້າຍເລັງເຮີເນາະ ແລ້ວກໍ ຮູ້ຮູ້ຈັກນ້ອງລິກບໍ່
แม่น รู้จัก
ອໍ ແລ້ວກໍອ້າຍເລັງເຮີຮູ້ຈັກກັນເນາະ
รู้จักกันดี
ຮູ້ຈັກສາວພອນບໍ່
เออ บ่รู้ แต่แต่ก็ได้โทรไปไปเทื่อนึง
<laughs> ອໍ ໂທດເທື່ອໜຶ່ງ
แต่ว่าโทรไปที่ตามโต๊ะเขาก็รับสาย
ອໍ ລົມຮູ້ເລື່ອງບໍ່ ລົມເຄີຍ ລົມກັນບໍ່
เออเขาก็อืมรู้เรื่องเขาก็พูดพูดพูดภาษาไทยเหมือนกัน
<laughs> ອ້າຍອ້າຍເລັງເຮີໄດ້ລົມບໍ່ ໄດ້ລົມກັບອ້າຍເລັງເຮີ ບໍ່
อ๋อได้ครับ ได้รวมนางกรรมเลย ได้ได้อยู่ห้องเดียวกันนอนเดียวกัน
ອໍ ໂອ້ ເຄີຍ ເຄີຍຮູ້ຈັກກັນມາກ່ອນແລ້ວ
แม่น
ແລ້ວສາວລິກໄດ້ເຄີຍເຫັນກັນບໍ່ ຍັງ
บ่เคยเลยเห็นแต่ TikTok
ອໍ ເຫັນຢູ່ໃນ TikTok ແລ້ວຕອນນີ້ກໍມີມີເຮັດຊ່ອງ YouTube ແລ້ວບໍ່ ມີ YouTube ນຳບໍ່
มี
ແລ້ວ YouTube ນີ້ເຮັດເອງບໍ່ຫຼືມີຄົນເຮັດໃຫ້ຊ່ວຍເຮັດ
เอ่อ มีคนเฮ็ด เออ เฮ็ดเองเฮ็ดเอง
ເຮັດເອງເລີຍ ອັບຄລິບລົງເອງເລີຍ
อืม ก็ให้เขาบอกนิดหนึ่งแล้วเขาก็รู้จักแล้วเขาก็ไปเอง
ອໍ ມີຄົນຊ່ວຍກໍຖາມ ເຂົາປຶກສາເຂົາ ແຕ່ວ່າເຮົາ ເຮັດເອງ
อ่า แม่น แม่น
ໂອເຄ ແລ້ວຜົນງານຕອນນີ້ມີຫຍັງແດ່ ເປັນເພງເປັນເລື່ອງສັ້ນມີຫຍັງບໍ່
มีเพลง
ມີເພງບໍ່
แม่น
ມີເພງຫຍັງແດ່
เพลงฮ้อนๆและเพลงได้แต่แนม
ฮ้อนฮ้อนลำถอยก็ฮ้อนตามเจียวก็ฮ้อนเกียนเข้าก็ฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าบ่มีนั้นอาบมาได้หลายมือ ทุดมือนี้กูคือต่อคอยดำนาน้ำบ่ได้อาบเมียนคือต่อมา โอ้ยแม่นแม่น คอยเห็นเจ้าคำแลหลงหักเจ้าแล้ว คอยจึงเฝ้า ที่ไปส่วนเพื่อนของคอย ให้เฝ้าไป ไปเบิ่งหัวใจของเจ้า คิดแล้วเศร้าเมื่อเขาบอกว่ามีแฟน คอยกลับมา นั้นอยู่ศาลาคันว่า ใจอึดอัดคิดถึงแต่เทวดา สิเฮ็ดจังใด จะได้หัวใจเจ้ามา โอ้ยหยับนัดหนาให้จังใดสิได้เจ้ามาคง
ອ່າ ດຽວ ດຽວຜູ້ໃດທີ່ວ່າ <laughs> ເຂົ້າ ເຂົ້າເບິ່ງ YouTube ລອງເສີດເບິ່ງ ຮ້ອນ
ฮ้อนๆเพลงฮ้อนๆอืม
ໆ ອ່າ ຮ້ອນໆ ພາສາລາວນີ້ແຫຼະຂຽນບໍ່
เออเขียนภาษาลาว
ອ່າ ຮ້ອນໆ ແລ້ວກໍໄດ້ແຕ່ແນມ
อืมได้เต้นแนม
ໂອເຄ ໄດ້ແຕ່ແນມກັບຮ້ອນໆ ດຽວຈະໄປຟັງເບິ່ງເນາະ ສອງຜົນງານເພງນີ້ແມ່ນຜູ້ໃດແຕ່ງໃຫ້
เออก็ไอ้กสะลอง
ຮະ ແຕ່ງເອງບໍ່ ໝາຍຄວາມວ່າຄົນແຕ່ງຂຽນເພງໃຫ້ອະ ແຕ່ງ ເພງໃຫ້
อ๋อก็เต้นเองแล้วก็ให้คนอื่นเขาช่วยบอก
ໃຫ້ ຊ່ວຍຮຽບ ຮຽງໃຫ້ ຊ່ວຍ ປັບປຸງໃຫ້ ຕອນນີ້ຍອດວິວເທົ່າໃດ
อืม อืม ยอมเวียเป็น
ເພງຮ້ອນໆ ຍອດວິວເທົ່າໃດ
หนึ่งแสน
ໂອ້ ໜຶ່ງແສນລະ
<laughs> หนึ่งแสน
ອາຍບໍ່ <laughs> ອາຍມາກ <laughs> ອັນເພງອັນໄດ້ແຕ່ແນມເດ້ ຈັກຍອດວິວເທົ່າໃດ
เออยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งหรอกตัวนี้
ອໍ ຫາກໍປ່ອຍບໍ່
ป่วยได้ได้ได้สงสารตัวนี้แต่ว่ายังบ่ได้เข้าไปเบิ่งว่าคืนเท่าไหร่ละ
ໂອ້ ຄລິບກໍປົກກະຕິເຮົາປ່ອຍທາງ YouTube ແມ່ນບໍ່
แม่น
ອືມ ສາມາດເຂົ້າເບິ່ງໃນ YouTube ຊື່ຊ່ອງ YouTube ວ່າຈັ່ງໃດກໍ ໄອ
ช่อง YouTube ไอ้กาสาลองเขียนเปลี่ยนภาษาลาว
ກາສະລອງເນາະ ຂຶ້ນໃຫ້ຢູ່ນີ້ ແລ້ວກໍ TikTok ເນາະ TikTok ແລ້ວກໍມີເຟສ Facebook ເຮົາຕ້ອງຖາມເລື່ອງທີ່ວ່າມັນເປັນເຂົາດຣາມາ ມີຫຼາຍຄົນມັກ ອ່າ ເຫັນເຂົາດ່າ ເຂົາຄອມເມັນດ່າຢູ່ໃນເຟສ ໃນ TikTok ໃນ YouTube ສ່ວນຫຼາຍເຂົາດ່າເລື່ອງຫຍັງ
เขาด่าเรื่องเรื่องหยังหรอ
<laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่เขาด่าเรื่องที่ไอ้กาสาลองแฮแบบที่ว่าประหลาดๆออกมาเนาะแบบที่ว่าบ่เคยเห็นเลย
ເອີ ອໍ ແບບແຕ່ງຕົວປະຫຼາດໆແມ່ນບໍ່ ເຮັດ
เออ
ນັ້ນເຮັດນີ້
แม่น
ຢ່າງເຊັ່ນວ່າເອົາໂຕງູໂຕສັດອີຫຍັງມາເຮັດ
อืมเขาด่าเรื่องนี้หลายที่สุด
ແລ້ວເຮົາຄິດວ່າຈັ່ງໃດ
เราคิดว่ามันก็ดีที่เขามาด่านี่เพื่อให้เขาปรับปรุงตัวเองต่อไป
ໂອ້ good good ແລ້ວອັນທີ່ອັນນັ້ນນ່ະ ທີ່ຂ້ອຍເຫັນໂຕງູຫັ້ນນະ ງູຂຽວຫັ້ນ ງູຂຽວແທ້ບໍ່ຫຼືງູຢາງ
อ๋องูเขียวแท้ๆเลยตัวจริงเลย
ເອົາ ເອົາກາງປ່າມັນເລີຍ
แม่นเอากับปลามาเลย
ໂອ້ ງູຂຽວແທ້ໆ ແລ້ວຍັດເຂົ້າຈັ່ງໃດເຂົ້າຮູດັງນີ້
เออเขาเอามาตับต่อส่งตัวเนาะส่งตัวแล้ว
ອໍ ໝາຍຄວາມວ່າຕັດຕັດກ່ອນ
อืม
ໂອເຄ ຕັດເປັນສອງຕອນ
แม่น
ແລ້ວຍັດເຂົ້າ ຍັດເຂົ້າເຄິ່ງໜຶ່ງເຂົ້າມາທາງນີ້ ເຄິ່ງໜຶ່ງເຂົ້າທາງນີ້
แม่น
ແລ້ວເຮັດຈັ່ງໃດມັນຈັ່ງຊິເຂົ້າຫັ້ນ ຍັດຈັ່ງໃດ ປ້ອງກັນອີຫຍັງແນວ
เออเขาต้องเอาถุงยางเนาะเอาต้องถุงยางมามัดบนที่ว่าเขาตับน้ำ
ອ່າ
เพื่อบ่ให้เลือดเข้าไปในดาม
ອໍ
และเพื่อให้บ่กระดูกบ่บ่เออบ่ปัด
ເອີປັກ ບໍ່ປັກ ອໍ ໝາຍຄວາມວ່າເຮົາໃຊ້ຖົງຂອບແຄບ ຖົງຢາງຫັ້ນແຫຼະ <laughs> ບໍ່ແມ່ນຖົງຢາງອັນນັ້ນຖົງຂອບແຄບເນາະ ແລ້ວກໍເຮົາກໍເອົາມາມັດ
อืม
ມັດເນາະ ມັດຢ່າງດີບໍ່ໃຫ້ເລືອດ ຫຼືໃຫ້ກະດູກມາປັກຮູດັງ ແລ້ວກໍຍັດເຂົ້າໄປ
อืม
ອືມ <laughs> ຫຼາຍຢ່າງ ແລ້ວກໍມີພວກອີຫຍັງ ມີບົ້ງ
บงเออบงตัวเขียวนั้นปะ
ອ່າ
เออคือบงตัวจริงเลย
ໂຕ ໂຕຈິງເລີຍ
แม่น
ຈັບແທ້ໆນີ້
จับแท้ๆเลย
ບໍ່ຢ້ານບໍ່
เออก็ย้ำแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันเลย
<laughs> ຢ້ານແຕ່ກໍຕ້ອງຝືນໃຈຕົວເອງເຮັດ
<laughs> แม่น
ເອີ ເພື່ອໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນ
แม่น
ອື ເປັນຫຍັງຈຶ່ງເຮັດຈັ່ງຊັ້ນ
ເອີ ໃຫ້ให้ทุกคนได้รู้จักหลาย
ຖ້າວ່າເຮັດປົກກະຕິທຳມະດາກໍຜູ້ອື່ນເຮັດໝົດແລ້ວແມ່ນບໍ່
ແມ່ນ
<laughs> ຄິດວ່າແບບນີ້ເຮົາເຮົາເຮົາຈະເຮັດໄປຕໍ່ໄປ ຫຼືເຮົາຈະປ່ຽນບຸກຄະລິກຕົວເອງ ທີ່ວ່າເຂົາດ່າໄດ້ຫຼາຍອະ ແບບ ເອີ ຢູ່ອາດຈະເປັນຢູ່ເປື້ອນ ຢູ່ເອົາສັດເອົານັ້ນນີ້ມາ ໜ້າຂະຍະຂະແຍງເຂົາມັກເວົ້າ ແບບເປັນຕາຢ້ານອັນນັ້ນນີ້ ເຮົາຕ້ອງປ່ຽນບໍ່ ຫຼືວ່າເຮົາຈະເຮັດໄປເລື້ອຍໆ
ໂອ້ ເຮົາ ເຮົາເຮັດໄປກໍໄດ້ ແລ້ວເຮົາປ່ຽນກໍໄດ້ເນາະ
ອືມ
ເພາະວ່າມັນເພື່ອທີ່ວ່າຄວາມສາມາດຂອງຕົວເອງ
ອໍ ກະກະຫຼາຍໆມຸມມອງ ຈະບໍ່ຢຸດເທົ່າໆນີ້ແມ່ນບໍ່ ເຂົາ ດ່າກໍເລື່ອງຂອງເຂົາ
ແມ່ນ ອືມ <laughs>
<laughs> ຕອບເຂົາວ່າຈັ່ງໃດ ເຂົາວ່າຕອບຄອມເມັນນະ
คอมเมนต์ คอมเมนต์ที่เขาด่ามาปะ
ອ່າ ແມ່ນ
บางคนก็บอกว่าบ้า บางคนก็บอกว่าบ่ตีน
ອ່ະ ຖາມຕົງໆ ແລ້ວເຮົາຈະຕອບເຂົາຈັ່ງໃດ ຄັນເຂົາເວົ້າວ່າ ເຮົາ ວ່າເຮົາບໍ່ ເຈັບ
อ๋อเขา เขาตอบให้เขาว่าขอบใจเท่านั้น
ຂອບໃຈ
แม่น <chuckles>
ຂອບໃຈທີ່ເວົ້າທີ່ດ່າ
แม่น เข้าใจที่ว่ามาเม้นต์มาด่าเนาะ
ອໍ ຢ່າງໜ້ອຍເຂົາກໍມາຄອມເມັນເຮົາ
เออ
ໂອ້ໂຫ ນີ້ເປັນການຕອບທີ່ແບບສັ້ນໆ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ຢາກຕອບແນວອື່ນ
ແມ່ນ ບໍ່ຢາກສ້າງກະແສດຣາມ່າມາ ແ ລ້ວເຮົາບໍ່ຢາກໄປດ່າ เอฟ
ອໍ
ซี เนาะ
ອືມ ໂອ້
เพื่อเขามีโอกาสมาเบิ่งเฮานี่ก็ดีที่สุดแล้ว
ໂອ້ໂຫ ອັນນີ້ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ <laughs> ເປັນຄວາມຄິດທີ່ດີ ແລ້ວຊຸດແຕ່ລະຊຸດເດ ຄືວ່າເຫັນມີພວກເອົາອັນຖົງສະບູ ອ່າ ໃບກ້ວຍ ແລ້ວກໍມີອັນໄມ້ອີຫຍັງອະ ໄມ້ຖູແຂ້ວ ເຮັດໄມ້ຖູແຂ້ວບໍ່ ອັນ ຫຍັງ ເຮັດເປັນອັນພະຖັງຊຳຈັງບໍ່ ອີຫຍັງຫັ້ນ ທີ່ວ່າມີໄມ້ໄມ້ອ່າຖູແຂ້ວໃຫຍ່ໆຫັ້ນນະ
อืม อืม
ແລ້ວຫົວລະໃສ່ອີຫຍັງຫັ້ນ ເຮັດ ອ່າ ຄືເປັນມີໝາກປັດນຳໃສ່ຄໍຫັ້ນ
หัว จื่อบ่ได้ละ
ບໍ່ ເຮົາແຕ່ງໂຕເປັນອີຫຍັງ ເຮົາແຕ່ງໂຕ ເປັນ ຄິດວ່າເຮົາຢາກແຕ່ງເປັນໂຕອີຫຍັງອັນຕອນນັ້ນ
อ๋อ อ๋อ แต่งตัวเป็น อยากแต่งตัวเป็นตัวนั้นวะ
ຍາ
อ๋อ เขาอยากแต่งตัวเป็นแบบที่ว่าตลกเนาะ
ອໍ ຕະຫຼົກ ເຫັນ ໃນໜັງຈີນບໍ່ ແມ່ນບໍ່
แม่น แม่น
ອໍ ແມ່ນລະ ພະຖັງຊຳຈັງ <laughs> ແມ່ນລະ ອັນນັ້ນແມ່ນໄມ້ຖູແຂ້ວ
แม่น ไม่ถูกเคี้ยวเฮ็ดเอง
ເຮັດ ເອງ ອືມ
คิดเอง เฮ็ดเอง
ເຮັດເອງ ແລ້ວກໍເກີບທີ່ເກີບສູງໆທີ່ເອີຢູ່ໃນ ເອັມ ວີ ເພງອັນຮ້ອນໆຫັ້ນ ອັນນັ້ນກໍເຮັດເອງ
แม่น
ບໍ່ແມ່ນເຂົາບໍ່ແມ່ນເອີ້ນໂກກບໍ່ອັນນັ້ນ
บ่แม่น
ບໍ່ແມ່ນເຮັດເກີບນີ້ແຫຼະ
อืม
ເຮັດສາຍໃສ່
แม่น
<laughs> ເອົ້າ ມີມີຫຍັງຢາກຖາມວ່າຕາກ້ອງຢາກຖາມຫຍັງ ເອີ ຢາກຖາມຫຍັງແດ່
ทำไปหมดแล้ววะ
ຖາມມີຫຍັງທີ່ຢາກເວົ້າແດ່ ເອົ້າ ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ແນວຊິຖາມແລ້ວ <laughs> ຢາກເວົ້າເອງບໍ່ ທີ່ຢາກຝາກອ່ະ ຢາກຝາກ
อ๋อ
ຢາກຝາກ
ฝากให้ทุกคนช่วยติดตามไลฟ์กับสลองไปนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ
ກໍຕິດຕາມກັນໄປເລື້ອຍໆ
แมน
ເຂົາຊິດ່າຊິຮ້າຍກໍເລື່ອງຂອງ ເອັຟ ຊີ ແມ່ນບໍ່
แมน <chuckles>
ເນາະ ແ ຕ່ເຮົາຕອບໄດ້ແຄ່ວ່າຂອບໃຈ
เอ่อแล้วก็ขอบใจนะครับที่ไอ้กระสลงให้แบบที่ว่าเออมันต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองนะครับ
ອໍ
แต่ว่าก็ ทุกคนก็ยังมีโอกาสมาดูนี่ก็ขอบใจหลายๆครับ
อืมอันนี้อ่ะอันหนึงที่ยิงอย่างที่เขาดราม่าคือเว้าไทยเนี่ยเว้าไทยเป็นหยังคือบ่เว้าลาว
อ๋อ
เขาสิตอบเขาว่าจั่งใด
เขาคือพอดีว่าไอ้ก็สลองมี เอฟ ซี อยู่ไทยแล้วก็ เอฟ ซี อยู่ลาวเนาะก็เลยเว้าภาษาลาวปนภาษาไทย
อืม
เพื่อให้ เอฟ ซี อยู่ไทยก็รู้ภาษาลาวเอ้ยภาษาไทยเนาะเขาก็รู้คนลาวก็รู้
อ๋อเพราะว่ามี เอฟ ซี ทางประเทศเพื่อนบ้านนำแล้วก็มีอยู่บ้านเฮานำก็เลยว่าเว้าปนกันไปมา
แม่น
แต่ว่าอันหนึงให้เลือกเว้าภาษาไทยกับภาษาลาวอันไหนเว้าง่ายกว่าเว้าคอดกว่า
เอ่อภาษาไทย
ภาษาไทยง่ายกว่าแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าเราเว้าเรื่อยๆบ่หรือว่า
แม่นเรา
คิดว่า
เว้าเลยๆแบบที่ว่าบ่บ่ค่อยอ้าปากก็ก็ถูกแล้ว
อ๋อก็ถูก <laughs>
<chuckles>
เอาสิถามอิหยังล่ะบัดนี้
มีมีแฟนแล้ว
ฮะ
แฟน
เออมีแฟนแล้วบ่ตอนนี้
เอ่อเรื่องมีแฟนนี้มันก็ซ้ออยู่เลยทุกคน
ซอกอยู่
ซ้ออืม
หมายหมายความว่าซอกหาอยู่
เอาบ่แม่น
หาอยู่ภูอยู่ผาอยู่อยู่ไสหาอยู่
<chuckles> แม่น
หมายความว่ายังยังหาอยู่ยังตามหาอยู่ยังบ่เจอคนที่มักยังบ่เจอคนที่มักเราแล้วเราก็มักเขาแม่นบ่
แม่น แม่น
ถือว่ายังอยู่ในขั้นตอนที่หาอยู่ซอกหาอยู่เนาะแต่ว่าคันคันว่าเจอคนที่มักก็สิมักผู้หญิงแม่นบ่บ่บ่เปลี่ยนใจติ
แม่น บ่เป็นเขาจะเปลี่ยนให้หยังเนาะเพราะว่าอนาคตนี่เขาต้องได้เมียไปไปอยู่นำกันไปเปลี่ยนครอบครัวเออไปเป็นลูกไผ
โอเค เป็นแม่เอาเป็นแม่ของลูก เป็นแม่ของ แล้วมีผลงานเพลงอิหยังที่จะออกบ่ผลงานเรื่องอิหยังผลงาน
เอ่อ มีหลายเด้อเพลงที่จะออกเนาะเพลงใหม่ของอ้ายกาสลองนะ
อ๋อมีเพลงใหม่นำ
<coughs> แม่น
ชื่อเพลงว่าจั่งใด
เอ่อชีวิตขาดแฟน
ฮะ
ชีวิตขาดแฟน
เอ่อเว้าใหม่
ชีวิต
ชีวิต
ขาดแฟน
อ๋อชีวิตขาดแฟน
เออ
อ๋อชีวิตโอ้คนโสดเด้เนาะชีวิตขาดแฟนโอ้เป็นเพลงอกหักบ่เป็นเพลงเออ
แม่น เป็นเพลงแบบที่ว่าคนโสดึ
ซ้งๆ
เออซึ้ง
เป็นภาษาม้งบ่หรือภาษาลาว
ๆอ่าภาษาไทยและภาษาลาว
ภาษาไทย ภาษาไทยลาวปนกัน
อืมแม่น
มีภาษาม้งบ่
บ่มี
บ่มีเลยแม่นบ่
แม่น
ลองแนะนำตัวตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่าแนะนำเป็นภาษาม้งบ้านน้องอะแนะนำตัวเองเบิ่ง
ภาษาม้งหวา
โดยประมาณว่าสบายดีอ้ายกาสะลองเด้อฝากติดตามอ้ายกาสะลองแหน่ประมาณนี้ลองบ่
เออ nhớ rồi cứ vậy cái sao lòng ya ờ ba ba số trâu cụ thế nó thì ba cháu cụ của giờ mua cho mình có tài chế đó này tầm lòng này ạ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
อ๋อภาษาม้งจะยาวกว่าภาษาลาวหน่อยหนึ่งยาวกว่าหน่อยหนึ่งโอเคยังบ่ที่ยังบ่ไปก็คือมีประตูไชแคมป์ของ
แมน ปลาตัวใสแมน
แล้วก็กินปลาหมึกเนาะที่มักที่สุดแม่นบ่
แมน
มักที่สุดแล้วบ่หรือว่า
เออที่สุดเลย
คิด ที่สุดแม่นมักปลาหมึกแม่นบ่
ที่สุดแมน
มักตัวดิบหรือว่าตัวเอ่อเมเป็นเมนูแล้ว
เออบ่บ่ทันบ่ทันเคยเคยเห็นบ่เคยรู้เลยและบ่รู้ต่อ
อ๋อ อ๋อบ่เคยบ่เคยได้กินบ่เคยได้ลอง
อ๋อที่ว่า บ่เคยได้กินแล้วอยากกินใน
อืม
อยาก
เมนเอ่อสิ่งนี้ที่แบบไปแต่ว่าเออต้องอยากกิน
อ๋ออยากกินอยากกิน
ก่อนหมู่เลย
แมน
ซื่อๆแต่ยังบ่รู้ว่ามักหรือมักบ่รู้รสชาติมันเลยแม่นบ่
เออ แม่นยังบ่รู้รสชาติ
อ๋อ คิดว่าอยากกินเมนูแบบใดก็ยังบ่ฮู้ ฮู้แต่ต้องแม่นปลาหมึก
แม่น เออ
อ๋อโอเคมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยเนาะเฮาพาไปกินเดี๋ยวร้านเขาเปิดเดี๋ยวโทรหาเจ้าของร้านนี่ก่อนเดี๋ยวจะพาไปกิน จะพาไปกินหยังก็อ่าอาหารทะเลเนาะ
แม่น
อาหารทะเลที่ว่ายังบ่เคยกินอ่าเผอเผอนี่หลายแล้วแม่นบ่
เฝอ
เฝอเฝอ
อ๋อกินกิน
กินตลอด
กินตะลวดตามตะลวดเลยอยู่เหอะเนี่ย
<laughs> เอาโอเคคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามอันไอ้กาสลองเนาะอยู่ช่อง YouTube แล้วแฟนเพจแล้วก็ TikTok เนาะติดตามผลงานน้องเรา ซึ่งว่าชื่อชื่อนั่นแม่นอ้ายกาสลองแต่ว่าเราก็ยังอายุยังน้อยอยู่ประมาณยี่สิบปีเนาะเป็นน้องแล้วก็ฝากติดตามเราผู้ใดที่ว่าอยากจ้าง อยากจ้างงาน เอ็ม วี ถ่ายทำถ่ายละครเพิ่นก็มักเนาะเป็นคนตลกเฮฮา อันตัวจริงที่ว่าเห็นอยู่ใน TikTok อาจจะคือแบบก็ก็ทั่วไปหั้นแหละเนาะผู้ใดที่ว่าเฮ็ดคลิปก็ก็เว้าบ่ได้เนาะมันเป็น character ของไผมันก็คือจุข้อยนั่นแหละทำอิฐมันก็มันก็มีหลายแบบหลายคนแต่ว่ามันขึ้นกับเราเบิ่งเขาเนาะแต่ว่าที่จริงก็เป็นคนดีและคนซื่อที่ว่าเป็นอยู่นำแล้วมีความสุข
แม่น
อยู่นำแล้วปลอดภัย บ่ฮู้ร้ายบ่ฮู้เครียดแม่นบ่
แม่นบ่ฮู้
เขาด่าก็มีแต่ตอบขอบใจอันนี้ <laughs> โอเคเนาะก็ฝากติดตามน้องแหน่เนาะมื้อนี้ก็เดี๋ยวเราจะคลิปต่อไปเราจะพาไปกินอาหารทะเลเนาะเราจะติดตามนำกันว่าอ้ายกาสลองสิ
โอเคค่ะทุกคน
ได้กินเคยกินวาซาบิบ่
บ่ฮู้
อ่าโอเค รับรอง <laughs> คลิปต่อไปเนาะฝากติดตามกันเนาะบ๊ายบายบ๊ายบาย